สวัสดีครับฝ่ายไอทีขอนำส่ง Weekly Report ที่ สิบหก ประจำวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เอ่ออาทิตย์นี้วิอีฟทำออเดอร์ไป สิบสอง ออเดอร์ นับไป ห้า เคลมไป สาม นะครับ ในส่วนของน้ำก็เป็น support ทั่วไปนะครับ ก็ถือว่า เป็นเด็กที่พูดเราทำทันที ประสบการณ์อาจจะยังไม่เชี่ยวพอนะครับ แต่ผมมองว่าน้องเป็นคนที่ ฝึกได้ พูดแล้วฟังนะครับ ไม่ดื้อนะครับ อาจจะ มีความฉลาดแต่ไม่เฉลียว อันนี้ อันนี้ จากที่ดูมาระยะหนึ่งนะครับ เชื่อว่าใช้งานได้ครับ ไม่น่าจะมีปัญหา ในส่วนของนิวนะครับ ก็มีเรื่องของการ ทำ MySense ที วี ทำหน้าเพจด้วยการใช้งานและลิงก์นะครับ ใส่เข้าไปใน พี ซี Android iOS นะครับ รวมถึงทำให้ฝั่ง เอฟ ดับเบิลยู ไอ พี ที วี ด้วยนะครับ อันนี้พอทางคุณมิวเห็นเราทำได้ก็เลยส่งมาให้นิวช่วยแก้หน่อย แต่ไม่ได้เป็นแก้ระยะยาวครับ แก้ครั้งเดียวจบครับ ในส่วนของกุ้งนะครับ ก็มีเรื่องของเอ่อทำคาสิโน banner วิธีใช้กล่อง เอ็ม แซด เอช ดี ก็คือทำประสานงานกันกับทางนิวนะครับ ก็คือ กุ้งทำ artwork ส่วนนิวตัดเป็น เอช ที เอ็ม แอล แล้วส่งไปให้ทางคุณมิวอัพให้ แล้วก็นอกนั้นก็เป็นเรื่องของเอ่อทำรายงาน report ของ คิวเซล่านะครับ แล้วก็ มีเรื่องของส่งแมตช์บอลนะครับ ที่จะใส่ลิงก์ถ่ายทอดสดเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ในส่วนของผมงานที่ส่งไปให้พี่ก๊อฟนะครับ ก็เดี๋ยวมีคุยกันวันจันทร์นะครับ แต่ตอนนี้ที่ดิวเสร็จไปแล้วก็จะมีเรื่องของกล่อง ที่จะส่งวันเสาร์นี้ตอน สิบโมงนะครับ เอาไปให้ในกล่องนั้นใส่โปรแกรม เอ็ม แซด เอช ดี ที วี แล้ว อันนี้ที่ confirm กับคุณมิ้วนะครับ เดี๋ยวผมพอได้กล่องแล้วอาจจะให้พี่ก๊อฟนำมาวันจันทร์ ฝากพี่กิตหรือให้พี่กิตนำมาวันจันทร์มาให้ผม test ดูก็ได้ครับ ตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหา แล้วก็มีเรื่องของทางพี่อเนกที่จะ set seed ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราคุยนะครับ เรื่องของเอ่อ banking ของน้ำตอนนี้ก็ตามที่แจ้งไปเรียบร้อยแล้วทั้ง Mobile Banking และก็ Web Banking นะครับ พร้อมใช้งานที่จะไปเป็นถัง C หรือถัง D ที่พี่ก็บอกว่าอย่าเอาไปใช้นะครับนำก็ไปเปิดให้เรียบร้อยแล้วห้า ธนาคารนะครับ ในส่วนของกล้อง ซี ซี ที วี ของฝั่งพม่าก็ดิวกับพี่ตูคุยกับพี่ก้อย คุยกับพี่ก้อยแล้วนะครับ เพื่อนพี่ชัดนะครับ ก็สเปค มีการปรับเปลี่ยนเดี๋ยวเขาจะส่งไปที่ทางอ้นนะครับ แล้วให้ คือ พี่ก้อยมองว่าอยากเปลี่ยนยี่ห้อรวมถึงเพิ่มความจุ ฮาร์ดดิสก์เพราะว่าเรามีการบันทึกภาพพร้อมเสียงฮาร์ดดิสก์แค่สองเทที่ทางพี่ตู่เขาเสนอมาเนี่ยจะไม่พอรวมถึงยี่ห้อพี่ก้อยก็แนะนำให้เปลี่ยนให้สเปคดีขึ้นระดับหนึ่งนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวรอ re-quotation ก็จะกลายเป็น quotation ที่เปรียบเทียบระหว่างยี่ห้อที่พี่ตู่เสนอมาตอนแรกกับยี่ห้อที่ปรับเปลี่ยนตามสเปคที่พี่ก้อยบอกนะฮะตรงนี้ก็เดี๋ยว จะส่งให้อ้นแล้วอ้นก็คงจะส่งให้พี่ก๊อฟพิจารณาส่วน Switch Hub นะครับของพี่ก๊อฟสองตัวในห้องตอนนี้ซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับรอเข้าไปติดตั้งนะครับและผมก็มีไปช่วยพี่หนิงขายของที่ปรึกษานะครับลูกค้าเห็นว่าจะซื้อเป็นล้าน อ่านะครับตั้งแต่ห้าสิบโค้ดถึงร้อยโค้ดตรงนี้ก็ไปช่วยๆกันครับ แล้วก็เรื่อง report ของที่สรุป เอ็ม แซด เพื่อที่จะทำโปรโมชั่นของกล่องรวมถึง user ที่จะใช้เนี่ยก็ส่งไปให้พี่ก๊อฟพิจารณาแล้วครับก็เดี๋ยวรอคุยกันเหมือนกันนะครับถ้าพี่ก๊อฟเข้ามาวันจันทร์ก็น่าจะได้เคลียร์กันหมด นะครับ แล้วก็เรื่องของ ยูทที่ส่งไปในช่วงสงกรานต์ก็ มี active อยู่รายเดียวจากที่ส่งไปสิบนะครับผมมองว่าอาจจะเป็นเรื่องของ ช่วงสงกรานต์ด้วยที่ลูกค้า ติดเล่นสงกรานต์หรือดื่มหรือเฉลิมฉลองกัน หรือพอหลังจากนั้นก็ลืมเลือนไปเพราะส่งไปทาง เอส เอ็ม เอส นะครับอันนี้เดี๋ยวอาจจะที่คุยกับพี่ชัดมาก็อาจจะมีเรื่องของการทำไลน์นู่นทำไลน์แอดเพื่อพูดคุยกับสมาชิกข้างในนะครับตรงนี้แล้วก็ Facebook Facebook Ad เนี่ยตอนนี้เอ่อรันตามพี่ชัด จากที่คุยกับพี่ชัดพี่ชัดใช้เวลาประมาณอาทิตย์กว่าเกือบสองอาทิตย์เพื่อที่จะได้เห็นผลในการคนสมัครตอนนี้เราเพิ่งเริ่มรันไปตอนที่เปิดสงกรานต์มาก็คงต้องดูผลภายในอาทิตย์หน้านะครับตอนนี้ แล้วก็ส่วนเพิ่มเติม AdWords ที่พี่ก๊อฟตามมา AdWords ตอนนี้ run run ที่แจ้งไปว่า run ตอนช่วงก่อนเปิดสงกรานต์มาผม run ไปแล้วแล้วก็ตัดยอดไปแล้วเอ่อปัดตัดอ่ายอดตอนแรกที่ run ขึ้นไม่สูงมากก็คือห้าร้อยให้มัน run ปกติแต่พอหลังจากนั้นพอเห็นว่า run ได้อนุมัติก็เปลี่ยนยอดวงเงินเป็น สองพันห้าร้อย เพื่อที่จะได้เร่งรีบให้มันตัดยอดเป็นหมื่นแล้วก็จะได้นำมาทำเว็บสีดำของเราปรากฏว่าพอเปลี่ยนยอดเป็น สองพันห้าร้อย นะครับ ก็กลายเป็นว่าตรวจสอบบัญชี สามถึงสี่ วันซึ่งวันนี้ที่ผมเข้าไปเช็คดูก็ยังตรวจสอบอยู่แต่ยังไงถ้าวันเสาร์มันขึ้นได้นะครับเดี๋ยวผม เพราะว่า พอเปลี่ยนเป็น สองพันห้าร้อย ต้องแยกอย่างนี้ก่อนนะครับเปลี่ยนเป็น สองพันห้าร้อย ตรวจสอบ สามถึงสี่ วันนั่นหมายถึงถ้าวันเสาร์ผมเช็คอีกทีแล้วมันขึ้นนั่นหมายถึงว่ามันกำลังจะเริ่มตัดยอดใหม่ที่เป็น สองพันห้าร้อย นะครับมันไม่ได้หมายถึงว่า สามสี่ วันที่ผ่านมามันตัดวันละ สองพันห้าร้อย ไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นถ้าวันเสาร์นี้มันขึ้นได้ สองพันห้าร้อย ก็ต้องปล่อยไหลอีก ตรงนี้ครับทำให้ผม control ไม่ได้คงเป็นแค่การคาดการณ์ว่าอย่างที่ตอบในกลุ่มไปว่าวันเสาร์นี้น่าจะขึ้นได้เพราะคาดหวังว่ามันจะตัดยอดเงินไปตั้งแต่วันที่เปลี่ยนแปลงยอดใหม่เป็น สองพัน จากห้าร้อยเป็น สองพันห้าร้อย แต่กลายเป็นว่ามันตรวจสอบ ค่อนข้างเข้มข้นนะครับ กลายเป็นว่าเอ่อทำให้ถ้าวันเสาร์ขึ้นได้ก็ต้องปล่อยไหลอีกสัก ห้าถึงหก วันก็น่าจะกลายเป็นวันศุกร์ถัดไปที่จะสามารถนำมาทำสีดำได้แต่ตรงนี้ถ้าทำขึ้นก็คงเอาไปทำ พี ซี ซี ก่อนนะครับเพราะ พี ซี ซี AdWords มาดีนะครับตรงนี้ที่คุยกับพี่ชัดนะครับ อ่าแล้วก็เรื่องของ เอ่อ ตัว นอกนั้นตัวทำโฆษณาอะไรตอนนี้ก็ เบอร์อะไรที่เรายัง get ได้อยู่ก็ยังเป็นในส่วนของ Facebook Ad นะครับ ตรงนี้โฆษณาก็ยังเป็นในช่องทางเดียวแล้วก็ในเรื่องของ เอส เอ็ม เอส นะครับ ที่ก็ยังส่งทุก เสาร์ นะครับ ในทุกทุกอาทิตย์นะครับ รวมถึง Pro Friend Get Friend ก็ยังทำหน้าที่ของเขาได้ดีอยู่ เพราะตอนนี้ Pro Friend Get Friend เราขึ้นไปทั้ง สาม เว็บเรียบร้อยครับ ก็ฝ่ายที่เขาจบการนำส่ง Weekly Report ครั้งที่ สิบหก ประจำวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณ